เอาเลยครับทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะฮะเดี๋ยวเราสู่เกม Roblox นะครับผมใน map ของ All Star Tower Defense นะฮะแล้วเราก็กลับกันมาอีกครั้งเนี่ยผมกับรายการ How to Trade Part ที่ แปดนั่นเองทุกคน ก็มาดูกันนะฮะว่าใน part นี้เนี่ยเราจะคุ้มเหมือน part อื่นๆหรือเปล่านะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะฮะให้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน sub เร็วๆเลยครับผม กดด้วยนะ กดสิ ไปฮะกดแล้วก็รับชมคลิปกัน
ความคุ้ม ความหล่อ และก็ความเท่ผู้ชายที่ครอบครองทุกอย่างบนโลกออสตา นั่นก็คือราชาเทรด SIONMZA สิ่งหนึ่งที่เขาพูดไว้ก่อนตายทำให้ทุกคนนั้นมีกำลังใจในการเทรด
วิธีการเทรดแบบคุ้มๆน่ะเหรอ ไปดูคลิปฉันสิ ไปดูคลิปฉันเลย ฉันเอาวิธีการเทรดไว้ที่นั่นหมดแล้ว อ่าโอเคผมก็ต่อจาก part ที่แล้วเลยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยผมผมก็เอ่อได้ไปเทรดใน Discord นะฮะแล้วเขาก็ยื่นข้อเสนอมาเนี่ยผมว่าชิโนบุบวกแครอทเลเวลหนึ่งเนี่ยนะฮะแลกโพไซดอนเลเวลหนึ่งของเขาไหมนะฮะหลังจากนั้นผมรู้เลยว่าโพไซดอนน่าจะตกลงมาเยอะอยู่นะครับผมอ่าเพราะว่าณปัจจุบันนะครับผมณตอนนี้นะฮะโพไซดอนเนี่ยเหมือนว่าเขาจะเอาไปแลกคูซันกันแล้วนะครับน่าจะไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่มั้งนะฮะ <laughs> โอเคผมแล้วก็หลังจากนั้นนะฮะมีคนเนี่ยผมตามหาไข่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แลกกับไข่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วผมก็ดันมีไข่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอดีด้วยนะฮะก็เลยอ่ะโอเคแลกมานะครับผมอ่ะโอเคผมแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้เข้าไปในเซิร์ฟเทรดนะฮะแล้วก็ได้มีชาวแก๊งนะฮะโอ้โหมามุงกันเต็มเลยนะฮะเหมือนว่าเขาจะจับได้ว่าผมปลอมตัวมาเทรด <laughs> นะฮะใครอยู่ในแก๊งนี้ก็ลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมโอ้โหเยอะมากๆอ่าโอเคผมแล้วก็หลังจากนั้นนะฮะก็ได้เอาซากุระนี่นะครับซากุระแคปซูลรอยัลนะฮะมาแลกกับมาดาระตันนะครับผมแล้วก็มาดาระปกตินะฮะแล้วก็มีกินทามะด้วยนะฮะแล้วก็มีตัวอะไรอีกไม่รู้นะฮะที่ผมแลกเนี่ยนะเพราะว่าผมไม่อยากเก็บตัวแคปซูลแล้วนะครับผมแล้วก็เห็นน้องเขาเนี่ยกำลังเก็บสะสมอยู่พอดีนะฮะก็เลยอ่ะให้น้องเขาไปนะครับผมเพราะน้องเขาเป็น เอฟ ซี ด้วยนี่อ่าโอเคผมแล้วก็หลังจากนั้นฮะก็ได้เอาดาบิเนี่ยผมมาแลกกับสองโทชิโร่นะฮะแล้วก็หนึ่งซาโบเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะบวกให้ผมนิดนึงนะเขาก็บวกเป็นสอง Star Pass มานะฮะอ่าจริงๆเนี่ยที่ผมบอกให้เขาบวกเนี่ยเพราะว่าเวลเขาไม่ค่อยสวยนะครับผมอ่าก็เลยต้องบวกมานิดนึงนะ อ่าโอเคผมแล้วก็หลังจากนั้นนะฮะก็ได้เปลี่ยนเข้ามาในเซิร์ฟเทรดนะครับผมแล้วก็เอาสองโทชิโร่นะฮะหนึ่งซาโบนะครับผมแล้วก็บวกอีกนิดนึงนะฮะมาแลกกับไลเกนโกดนะฮะเออตอนแรกเนี่ยผมงงว่ามันมันจะแลกได้เหรอวะสรุปก็คือ เอาได้เฉย <laughs> งงมึนตึ๊บมึนตึ๊บเลย อ่าโอเคผมแล้วก็หลังจากนั้นนะฮะก็ได้เอาโพไซดอนเลเวลหนึ่งเนี่ยครับผมมาแลกกับชิโนบุนะฮะกับอาริมะแล้วก็มาดาระตันไข่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะโอ้โหมาดาระตันกับไข่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันวนกลับมาผมอีกแล้วนะฮะอุตส่าห์ปล่อยไปเมื่อกี้ <laughs> งงเลยนะอ่ะโอเคผมแล้วก็เนื่องจากว่าผมมีตัวเริ่มเยอะแล้วนะฮะก็ได้เอาไลเกนโกดเนี่ยผมแล้วก็กุซันนะฮะแล้วก็มีอาริมะแล้วก็มีมาดาระแล้วก็เขาบอกว่าให้บวกตัวเกลือๆไปหน่อยนะครับผมก็อ่ะโอเคถือว่าเป็น เอฟ ซี แล้วใส่เสื้อพี่ด้วยก็แบบว่าพร้อมเปย์พร้อมเปย์อ่ะอืม <laughs> ขาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ กับมาดาระออกไปแล้วจังหวะนี้อ่ะโอเคผมแล้วก็หลังจากนั้นนะฮะก็ได้เอาชิโนบุนะครับผมกับโทโดโรกิน้ำแข็งนะฮะมาแลกกับซาโบนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าโทโดโรกิเนี่ยกว่าจะออกนี่นานมากๆเลยฮะ <laughs> ก็จะประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้เข้าไปในเซิร์ฟปกตินะฮะแล้วก็เจอ เอฟ ซี นะครับผมคนนึงนะฮะได้ให้อาซึนะสีดำมานะครับผมโอ้โหหลังจากนั้นก็คือรู้เลยว่าผมต้องทำเซตอาซึนะแน่นอนนะฮะ อ่าโอเคครับผมแล้วก็หลังจากนั้นนะฮะก็ได้แลกกับน้องใน Discord นะครับผมอ่าเหมือนว่ามิสแมนของเขาเนี่ยนะจะติดดอยนะครับผมแบบไม่รู้จะจะแลกตัวอะไรดีนะครับผมก็เลยยื่นข้อเสนอไปให้นะครับผมประมาณนี้นะฮะอ่าโอเคผมแล้วก็หลังจากนั้นนะฮะก็ได้เอามิสแมนสองตัวนะครับผมมาแลกในเซิร์ฟเทรดนะฮะเขาก็ให้เป็นโกจิต้าสองตัวนะฮะคิงลูฟี่แล้วก็อาซึนะสีแดงนะครับผมแล้วผมกำลังทำเซตอยู่พอดีเลยก็เลยเอามาเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่าโอเคครับผมแล้วก็หลังจากนั้นนะปัญหาเดิมก็ได้เกิดขึ้นอีกแล้วทุกคนนะครับผมเมมมันเต็มแล้วมันก็ตัดคลิปไปเลยนะแล้วผมก็ไม่รู้ตัวด้วยนะครับผมก็คือผมเอาซาโบเนี่ยนะครับผมไปแลกกับชิโนบุบวกคาบุโตะบวกแบทแมนสองตัวนะฮะแล้วก็มาราตันหนึ่งตัวนั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนี้นะฮะอ่าโอเคผมแล้วก็หลังจากนั้นนะฮะก็ได้เอาคาบูโตะเนี่ยผมสองโกจิต้านะฮะมาแลกกับอ่าสามเกรนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยก็ต้องบวกตัวให้เขาเนี่ยครับผมนี่ก็จะเป็นไอเซนนะฮะแล้วก็นินจาเหลืองนะครับผมแล้วก็มีโคนันน้ำแข็งด้วยนะฮะประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าโอเคผมแล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ขายอควาเนี่ยผมไปในราคาหกร้อยห้าสิบบาทเลยครับผม <laughs> โอ้ my god ที่ขายเนี่ยนะครับเพราะว่าผมเลยต้องเอาตังค์ไปจ่ายค่าเน็ตเนี่ยผมเพื่อให้รีพาร์ทต่อไปนะฮะสปอนเซอร์ก็ไม่เข้า <laughs> จนปุยมุ้ยอ่ะเฮ้ย อ่าโอเคครับผมหลังจากที่จ่ายค่าเน็ตไปเสร็จนะฮะก็ได้เข้ามาเทรดในเซิร์ฟเทรดนะครับผมก็ได้เอาสองเกรย์สองแบทแมนแล้วก็ลูฟี่ซอมบี้นะฮะแล้วก็มาราตันนะครับผมมาแลกกับชิโนบุนะฮะบวกมิสแมนนะครับผมที่ผมแลกเนี่ยเพราะว่าชิโนบุเขาเวลสวยนะครับผมอ่ามันก็สามารถไปต่อได้ด้วยนะครับผม อ่าโอเคผมแล้วก็หลังจากนั้นนะฮะก็ได้เอาสองชิโนบุเนี่ยผมบวกเกรย์บวกมิสแมนเนี่ยผมมาแลกกับคาคุสึ บวกกิมจอแล้วก็บวกโกจิต้ามาด้วยนะครับอ่าถ้าเป็น rate ไทยนี่ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่าเนี่ยทุกคนก็ลองคอมเมนต์ดูนะผมแต่ว่าผมไปถาม rate หลังมาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าคุ้มมากๆทุกคนประมาณนี้นะฮะอ่าโอเคผมแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับ How to Trade part ที่แปดนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าผมไม่ขายไปเนี่ยนะฮะแทบจะไม่มี part ต่อไปเลยดีกว่านะครับ ก็เลยต้องจำใจขายไปนะฮะ ไม่งั้นนี่ทุกคนอาจจะได้เห็นหนึ่งหางเฉิดฉายกันแล้วล่ะนะฮะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะผมเดี๋ยวเราจะเทรดไปเรื่อยๆนะฮะเราต้องได้กลับคืนมาอย่างแน่นอนนะครับผมส่วนใครที่อยากสปอนเซอร์ก็เข้าได้นะ <laughs> สำหรับ part นี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แหละนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ใน part ต่อไปนะฮะ บุย